พันตำรวจเอกอภิชาติวรรณโก ผู้กำกับการสภ.หาดใหญ่ รับแจ้งเกิดเหตุไฟไหม้ขึ้นที่ซอยสุนทรและเพื่อน ถนนราชอุทิศ เขตเทศบาลนครหาดใหญ่ ซึ่งเป็นซอยที่ตั้งอยู่ด้านหลังธนาคารออมสิน ตรงข้ามชุมชน ไทยโฮเต็น โดยจุดเกิดเหตุเป็นตึกแถวสองชั้น ต้นเพลิงเกิดจากบ้านเลขที่สาม ไฟได้ลุกไหม้จากชั้นสองอย่างรุนแรง และลุกลามไปยังบ้านเลขที่ห้าซึ่งเป็นบ้านที่ทะลุติดกันทั้งสองหลัง เจ้าหน้าที่ดับเพลิงของเทศบาลนครหาดใหญ่ต้องระดมรถดับเพลิงจำนวนสิบคันผลัดเปลี่ยนมาฉีดน้ำดับไฟท่ามกลางความโกลาหลทั้งซอย เพื่อนบ้านข้างเคียงต้องพากันออกจากบ้านเพื่อความปลอดภัย โดยเจ้าหน้าที่ใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงจึงสามารถควบคุมไฟไว้ได้ โดยต้องฉีดน้ำเลี้ยงตลอดเวลาต่อเนื่อง จนถึงเช้าจากการตรวจสอบในเบื้องต้นพบต้นเพลิงเกิดห้องกลางชั้นสอง ซึ่งมีเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งเครื่องซักผ้าและตู้เย็นและข้าวของเครื่องใช้อื่นๆ ก่อนที่จะลุกลามไปยังห้องอื่นที่อยู่ชั้นสอง ซึ่งใช้เป็นห้องพักเสียหายทั้งหมด ส่วนความเสียหายนายธนพัฒน์ หลีกุลยศ อายุ ยี่สิบแปด ปี ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านบอกว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า สาม ล้านบาท โดยหลังจากนี้ทางพนักงานสอบสวนและเจ้าหน้าที่วิทยาการจะเข้าตรวจสอบหาสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้อย่างละเอียดอีกครั้งต่อไป
เลยตกใจ
ครับ ประมาณประมาณตอนกี่โมงอะครับ
อันนี้รู้ตอนนั้นตีห้าตีห้ากว่าแล้ว
ตีห้ากว่า
ใช่ตีรู้แต่ว่าเพราะว่าไฟเริ่มไหม้ ยังไม่ทันตีห้า
ของครับ ตอนนั้นน่ะน้องกลับมาแล้วน้องเห็นสภาพบ้านเป็นยังไงครับ
อ๋อ ไฟ ไฟเต็มระเบียงเลยครับไฟแบบ
ครับ
ยังไงอะ พูดไม่ถูกเหมือนกัน แต่ควัน ควันนั้นเยอะมาก
ควันมาก่อนแล้วก็ไฟตามมาทีหลังใช่ไหม
ใช่ แล้วก็ขึ้นไปพาย่าลงมา อะไรแบบเนี้ยครับ แต่ว่าก็ไม่ ย่าไม่เป็นอะไร คือพาลงมาทัน แล้วก็ผมขึ้นมาอีกรอบหนึ่งว่าจะไปหยิบพวกกล่องเซฟ พวกอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไฟมันตี ตีเข้ามา
ครับ
คือเปิดประตูปุ๊บไฟมันก็ฟึบออกมาเลย ผมก็เลยรีบลงมาก่อน
แล้วความเสียหายของเราเบื้องต้นนะครับ มันมีอะไรเสียหายมั่งประประมาณเท่าไหร่ได้
มันมีเยอะอะครับ มีเงินสด มีทอง มีอะไรแบบเนี้ย
ครับ
แต่ว่าข้างหลังไม่แน่ใจว่า สามสี่ ล้าน อะไรประมาณนี้หรือเปล่าเพราะว่าของมันมีเยอะจริง
ประมาณประมาณ
ๆ ข้างบน
อ๋อตอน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 เมื่อเช้าก็ลูก กับ
กับผมมันออกไปตลาดกิมหยง
แฟน
คือไปทำงาน
อ่า ครับ
ครับ ส่งของ อะไรแบบเนี้ยครับ
อ๋อแต่อาม่าอยู่บ้านคนเดียวใช่ไหม
ใช่ ก็คือย่าอยู่บ้านคนเดียว ปกตินั้นจะไม่มีอะไร คือปกติก็จะ ปกติเนี่ยเรากลับมาประมาณ ตี ห้า หกโมง อะไรอย่างเงี้ยแต่พอดีวันเนี้ยอยู่ตลาด
ครับ
แล้วคือเขาแบบ เอ่อ มีตรงข้ามบ้านอะครับ คือเป็นญาติกัน อย่างเงี้ย เขาโทรไปบอกว่าบ้านไฟไหม้ ก็เลยรีบกลับมาก่อน
อ๋อ
นั่นแหละ แล้วก็รีบพาย่าลงมา ครับ